วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำการใส่ทรายนะคะ ตรงทางใบมะพร้าวนะคะ ตรง คอมะพร้าวนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้วงแรดนะคะ ด้วงมะพร้าวนะคะ เพื่ออไม่ให้นะคะเขามาอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็ทำการเจาะกินตรงคอมะพร้าวของเรานะคะ โดยที่สวนของเรานะคะก็จะมีการป้องกันนะคะด้วงมะพร้าวด้วงแรดนะคะ ก็จะมีทั้งสองวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ลูกเหม็นนะคะ แล้วก็การใช้ทรายแบบนี้นะคะ เมย์ก็จะใส่ตรงคอมะพร้าวแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เขามาอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็เจาะกินตรงคอนะคะ ทรายก็จะ ไปทำลายหรือว่าจะไปเสียดสีตรงข้อต่อเขานะคะ ถ้าสมมติว่า มีด้วงนะคะ มาอาศัยอยู่ตรงคอมะพร้าวนะคะ ทรายเขาก็จะเข้าไป เสียดสีตรงไม่ว่าจะเป็นตรงคอนะคะ แล้วก็ แขนขาเขานะคะ ปกติเขาก็จะไม่ชอบอยู่แล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาขยับตัวแล้วทรายเข้าไปอยู่ตรงข้อต่อนะคะ ก็จะทำให้เขานะคะเกิดการเสียดสีนะคะ ขยับตัวไม่ได้นะคะ เขาก็จะตายลงในที่สุดนะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นวิธีที่ เราใช้ประจำนะคะ ก็คือเอาลูกเหม็นนะคะมาใส่นะคะ ตรงคอมะพร้าวเหมือนกันนะคะ ทีละลูกสองลูกนะคะ ทางละลูกสองลูกนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เมย์เห็นว่าฝนมันหมดแล้วนะคะ เมย์ก็เลยทำการเอาทรายมาใส่ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ลูกเหม็นนะคะ ในช่วงที่หน้าฝนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเปลืองนะคะ เพราะว่าฝนตกบ่อยใช่ไหมคะ เขาก็เกิดการละลายนะคะ ลูกเหม็นก็ ถูกฝนนะคะ ชะล้างละลายนะคะ วิธีนั้นเขาก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เป็นวิธีการที่ป้องกันได้เหมือนกัน แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองนะคะ แต่ว่าวิธีที่เราใช้นะคะทรายนะคะ ก็คือเราหาทรายได้แถวบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตามท้องไร่ท้องนานะคะ ที่เขามีทรายเยอะๆนะคะ เมย์ก็จะ ไปเอามานะคะ แล้วก็มากรอกใส่ตรงคอมะพร้าวแบบนี้นะคะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีการที่ประหยัดนะคะ แล้วก็ได้ผลด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะใส่ทุกต้นเลยนะคะ โดยที่มีพ่อนะคะเป็นคนช่วยด้วยนะคะ เมย์ก็จะใส่แบบ ใส่เยอะได้เลยนะคะ ใส่แบบไม่ยั้งเลยนะคะ เมย์ก็จะถ่างออกนะคะ ตรงคอนะคะ แล้วเราก็จะใช้ช้อนนะคะ เพื่อจะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะเทลงไปนะคะ นี่นะคะ สำหรับอายุมะพร้าวของเรานะคะ ที่สวนเราอายุมะพร้าวของเราประมาณอ่ะหนึ่งปีนะคะ กับอีกสามเดือนนะคะ นี่นะคะ วิธีการใส่ก็แบบนี้เลยนะคะ ใช้ช้อนนะคะ เทลงไปนะคะ ถางใบต้นมะพร้าวออกนะคะ ก็เทไปแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ใครคิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสาระใหม่ๆจากทางช่องกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ